มันจะกลายเป็นอาฆาตพยาบาทนี่แหละพ่อนะ อาฆาตพยาบาทเนี่ยเกิดจากความหักกันได้หลายเด้
แม่น
นี่หักกันได้หลายนี่มือบ่ได้ได้ใจอาฆาตพยาบาทกันนี่แหละเกิดเป็นอาฆาตพยาบาทกันไปกัน มันหักกันหลายมันหวงกันหลายเนี่ยบ่ได้ตั้งใจอาฆาตพยาบาทกันนะ เป็นภพชาติต่อไปอาฆาตพยาบาทจองกรรมจองเวรไปเกิดเป็นผัวเมียอาฆาตพยาบาทเกิดเป็นลูกเป็นหลานอาฆาตพยาบาทกันเห็นบ่ล่ะ เห็นบ่ เนี่ย มันแต่เนี่ยจะหลวงปู่ชอบเพิ่งเทศไว้อยี่เด่น มันว่านิทานเรื่อง นี่ เฒ่าตาสมเป็นเศรษฐี มีเงินหลายนะ มีลูกชายคนเดียวคนเกิดมาลูกชายเนี่ยเกิดมาปั๊บขอเงิน6 บาทไหม พอขอเงิน6 บาทนั่นนะ พ่อบอกเป็นตอนน่ะขอเงินพอยังว่าไปยังหลาไปกินขนมคนนะ โอ้ให้ใหญ่จักน้อยก่อนยังเอาพอที่ให้ดอกคน อยู่ใหญ่ขึ้นมาบ้านเนี่ย ของเล่นอยู่ป.2พอปานไหนแต่ให้เงิน6 บาทแน่ ว่ามันลืมบ่ลืม ฮอดป.2โอ้ให้ใหญ่คนนี้ก็ลูกเรียนพอให้หลายคนนั่นพอได้ซื้อของรถให้แล้วคนว่าให้เรียนจบก่อนคนว่า พอดีมาป่วยเลยตาย อายุป.2เนี่ย เลยตายแต่พอใหญ่สมเนี่ยว่าคือฮอดลูกหลายเนี่ยนอนขึ้นคือฮอดแต่ลูก แต่ทีนี้โอ้ลูกขอเงิน6 บาทก็บ่ให้ลูกกินขนมจ้าเกี่ยวเลยนอนเลยคิดฮอดลูก แต่คนที่ตายไปเนี่ยเขาไปถามเนี่ย พ่อใหญ่ ไปทวงเงินนำบักสมได้บ่ล่ะคนน่ะโอ้จะได้ที่บักหาบักกี่ที่ใหญ่คนน่ะนั่น มันเป็นหนี้เฮา6 บาทไปทวงหนี้มันบ่ให้เฮาเลยคนน่ะ
อืม
นี่เฮาเลยตายมาเนี่ยของเงินของบ่ใส่เฮาคนน่ะ เนี่ย ทวงเงิน6 บาทนั่น นี่พอนี่ก็นอนคิดฮอดแตะลูกนะก็เลยเทวดาก็เลยมาดลใจ ตาสมคือฮอดลูกแห้งโอ้ยคือฮอดลูกแห้งเทวดาเอ้ยซอยผู้ขาเนี่ยพะนะผู้ขาจะไปเห็นลูกอยู่จังได๋กินจังได๋พะนะไปแต่พาไปเบิ่งพะนะ จนฝัน ไปฮอดเนี่ยเขาว่ากำลังคุยกันนี่นะ โทษเขาว่า ทนนะตาสมมายามเจ้าได้พ่อใหญ่แต่ละมันอยู่แต่ละบักสมมา กูจะไปตีปากมันคนนั้นน่ะ บางทีแหละ
ลูกนะลูก
ลูกนั่นละบ่ไม่ลูกเด่นกูขอเงินมาเนี่ยเป็นหนี้กู6
เจ้าค่ะ
บาทแต่ดีชาติแบบนั้นนะ
จะมาทวงหนี้
เกิดมาทวงหนี้ได้ไหน
อืม
มาลงมาเนี่ยกูติดสั่งสอนมันบักสมเนี่ยมันเป็นหนี้กู6 บาทมันนะมันมาใส่หนี้กูคนนั้นกูไปทวงหนี้มันบ่ฮู้เดี๋ยว6 บาทเนี่ยคนนะ พ่อมาตอนนั้นพ่อตอนนั้นว้าย แต่สมเลยปาดมันไปลูกเขาไม่เป็นเจ้าหนี้ของต้นนะ
อืม
มึงมาใส่หนี้กูเหรอมึงกูเป็นกูจองมึงไปทุกชาติมันนะ ทั้งมาใส่หนี้กูมันนะ เลยกลับมาบ้านในพ่อพระฟัง โอ้กลับมานะมาเข้าฝันพอตื่นมาเลยไปตื่นเจ้าไม่ไปบอกพระฟังโอ้ตอนนี้สมเอ้ยนั่นแหละเขามาโทษนี่เจ้าบ่ให้เขาเสีย ถ้าเขาใส่หนี้เขาแล้วเขามาโทษบ่อยากขาดดอกเป็นยังไงนะอาจารย์นะเอ้า ทำบุญมันตั้งตัวเงิน6 บาทถวายสิเฮ็ดหยังก็เฮ็ดให้มันแต่ว่า6 บาทนั่น ก็เลยเงินถวาย6 บาทไปใส่พระว่าใส่นี่บอก ลูกชายแต่ก่อนนะพระเพิ่นรับปั๊บหมอนก็ได้รับเงิน กูเจ้าขาดพยาบาทมึงใส่นี่กูแล้วยังมีกรรมมีเวรต่อกันเด้อบัดบ่ได้เป็นลูกเป็นพ่อกันเด้อบัดนั่นเห็นบ่ล่ะ เนี่ยจะคิดว่าเด้อตองเด้อนี่เด้อ เห็นมันบิดมอเตอร์ไซค์แอนแอนแอนน่ะมันมาผ่านเฮาแน่น่ะนะ เดี๋ยวว่าหลานเฮาว่าแม่นแน่น่ะขอเงินพ่อเงินแม่ไปอย่างไหนนะ
ขอพันหนึ่งก็จะได้พันหนึ่งว่าขึ้น
นะ
พ่อจบให้เด้อท่านลูกพ่อขอ
นะ ระวังเด้อน่ะมันมาท่วงหนีได้น่ะ
เจ้าค่ะ
ระวังหมู่เจ้าพี่น้องญาติโยมนะ เนี่ยมันอาฆาตพยาบาทเนี่ยเกิดมาท่วงหนีก็มีเกิดมาอาฆาตพยาบาทเฮาล้างผลาญเฮาได้น่ะ นี่เห็นบ่ล่ะ เนี่ยนะจะคิดว่าลูกหลานเฮา นะ เกิดมาอาฆาตพยาบาทกันเนี่ยนี่ล่ะ ระวังให้ดีนะเนี่ยคิดให้ดีนะว่ามันลูกนี่ว่ามันลูกมันพ่อมันผัวมันหลานเนี่ยวะ ผู้ใดเกิดมากรรมไผกรรมมันแต่เฮากรรมกับเขานั่นแล้วมาล้างผลาญเฮาแน่นอน จังกับผัวเนี่ยแหละแต่ผัวมักทำได้จิตใจเขาไปมีเมียหน่อยเรื่องไปเล่นโบกันมันน่ะนั่นแหละกรรมเขาไปกับเขาล่ะ เขามาเอาคืนแล้วนั่น นะ เขาเอาคืนเลยได้นั่นน่ะนะ นะ นั่นแหละเขาอาฆาตพยาบาทเท่านั้นน่ะเขามาถอนนั่นน่ะเจ้ากรรมนายเวรเท่านั้น
พยายามทำใจอยู่เจ้าค่ะ
นั่นแหละ เจ้ากรรมนายเวรเขาเนี่ยเขามาเกิดเขามาท่วงกรรมท่วงเวรท่วงหนี้เขาเนี่ยนั่นน่ะ นะ นี่แหละปฏิบัติเจริญเมตตาเข้าไป บุญกุศลเนี่ยมีเข้าไปแค่เมตตาเข้าไปนะเจ้าสิ้นกรรมสิ้นเวรกัน นะ ถ้าบ่มีบาปมีกรรมเกิดมาลูกเกิดมาไม่จะส่งเสริมพ่อแม่อันนั้นเขาเกิดมาสร้างบุญสร้างกุศลเนี่ย
ค่ะ
เขาบ่ทำได้พ่อแม่บ่ทำได้จิตใจพ่อแม่เขาบ่เป็นคนชั่วกินเหล้าเมายาซอยแต่พ่อแม่หาเงินหาทองส่งเสริมตระกูลนั่น สร้างบุญสร้างนั่นเขาเกิดมาสร้างบารมีแล้วนะ
อืม
เขาบ่เห็นแต่พ่อแม่พี่น้องน้อยอกน้อยใจซ้ำอกนั่นแต่ผู้มีบุญมาเกิดกับเฮาแล้ว เขาบ่ล้างผลาญเฮา เคยสร้างบุญร่วมกันมานะเขาจะมาเกิดนำเฮาเด่น นะ นี่แหละมูจะอันนั่นน่ะขอเงินกินยาบ้าได้ไหมขอเงินซื้อเราแน่น่ะมันระวังจะ บ่ให้มันจะทุบตีอะไรไป <laughs> ฮะ อย่าคิดว่าลูกแท้น่ะมันเจ้ากรรมนายเวรก็คักเนี่ยน่ะ จะเฮาละบ่ได้ลูกเข้าเป็นว่า บ่หัวเจ้ากรรมนายเวรมาเกิดนำเฮาเด่น ลูกเข้าเพิ่นว่า นั่นน่ะโอ้อันนี้ตัดให้ขาด
ลูกบ่เว้ายากซ้ำผัวเด้เจ้าค่ะหลวงพ่อ
ฮะ
ลูกบ่เว้ายากซ้ำผัวเด้ค่ะลูกบอกมันฟังอยู่แต่ผัวนี่บอกว่ากินเหล้ามันบ่ฟังปานใดไหมค่ะ
นั่นอาฆาตพยาบาทเฮาแล้วนั่นจองกรรมจองเวรเฮาเนี่ยนั่นนะ นะ นี่แหละเคยสร้างกรรมต่อกันมา เนี่ยเคยทำลายจิตใจกันมาแต่อดีตชาติตนมาผมนี่เขากินเหล้าประชดเฮาทำลายจิตใจเฮานี่เห็นบ่ล่ะ ในอดีตชาติเฮาก็ทำลายจิตใจเขานี่
แต่ค่ะใส่ให้มันหมดซะเนาะ
แต่โหสิกรรมไปยังไงนี่ละ นั่นแหละนะ นี่จังจะสิ้นกรรมสิ้นเวรไปเกิดชาติหน้าจังจะบ่ฮะ
หลวงพ่อผู้ข่าได้ยินเพิ่นเว้าว่า ก็จะคือเพิ่นบอกว่า อย่าไปแผ่เมตตาให้หลายเจ้ากรรมนายเวรน่ะมันเก่งแล้วมันสิมาทำลายเฮาซั่นเจ้าค่ะ
ว้านั่นแหละให้คักนั่นแหละให้
บ่รู้ว่าผิดว่าถูกค่ะผู้ข่าได้ยินมา
แม่นอยู่ติล่ะ
โอ
อีหลี้
นั่นแหละมันเด็ดคือเขา
เพิ่นว่าน่ะ
เอิ่นว่าถ้าเฮาเป็นหนี้เขาถ้ามาทวงมาหนี้เขาให้ธรรมะคู่มือ ถ้าเฮาหนีใส่เขาพระจิมาทวงเขาให้หยังเจ้าหนี้นั่นน่ะ
อืม
เอาแม่นอยู่ติเนี่ยมันยังสิบ่แม่นเฮาให้มันหลายมันยังเก่งเลยมันสิมายำเฮา
อ๋อ
อันนี้ได้ยินผู้เฒ่าเพิ่นเว้า
เฮ้ย
คือคิด
นะค่ะ
โอ้ผู้เฒ่า
ผิดแล้ว
เจ้าค่ะแต่ว่าเพิ่นเว้าเล่นเว้าอีหลีเด้เจ้าค่ะเอ๊ะ
นะผู้เฒ่า
สิว่าคิด
มันแม่นบ่
นะ
ผิดแล้วเด้ล่ะ
นะจ้ะ
ก็คิดเบิ่งเนี่ยน่ะเฮาไปกู้เงินเขามาบ่ไปใส่เงินเขาเนี่ยน่ะ เขาก็สิมาทวงเบิดมือเบิดคืนตัวเนาะ ถ้าเอาเงินให้เขาได้แล้วเขาจะมาทวงเฮาบ่ล่ะ ใส่หนี้เขาไปแล้วไผจะมาทวงมันเบิดหนี้กันแล้ว อันนี้เฮาใส่กรรมเข้าไปเบิดแล้วน่ะนั่นเขามาทวงเฮา
เพิ่นก็เฒ่าแล้วเนาะเพิ่นเว้าจังซี่ผู้ขาก็เลยงงนะเจ้าค่ะ
แล้วย่านแต่บัดนี้บ่ให้มันดอกว่าติ
จะให้บ่เจ้ากรรมนายเวร
เป็นหนี้เขาบ่ใส่หนี้เขาเนาะ
เจ้าค่ะ
ก็บ่ดอกบ่ใส่ดอกก็บ่จ่ายน่ะแม่มันจะทวีคูณขึ้นหน้าเนาะ ท่วงโดยทั้งต้นทั้งดอกก็บัดนี้นะ
คันแม่นคนเฮาใช้หนี้แล้วให้ดอกอีกหลายๆสิบ่ไหวตื้มเหมือนเด้เนาะเจ้าค่ะหลวงพ่อแม่นบ่
ว้ายเขาให้ได้สาธุเด้
แล้วผู้ข้าก็คิดไปแบบนั้นล่ะ
อให้เจ้าได้ไปดีเด้อนะ เบิดกรรมเบิดเวรให้เจ้าได้ปฏิบัติธรรมมือเฮ็ดหยังให้เจ้ามีเงินมีทองมีหน้ามีตาเฮ็ดหยังให้เจ้าได้ร่ำได้รวยเด้อเห็นบ่ล่ะเขาให้พรมาเด้นี่ นะอันนี้เป็นหนี้เขาบ่แล้วว้ายนะ
อืม
ยามใดเขาจะเบิดบาดนี้นะ
กักไว้แล้วเจ้าค่ะหลวงพ่อ
เนี่ยกรรมมันตามไปทุกภพทุกชาติเด้ นี่เขาจะเลื่อนเมตตาไปเรื่อยๆที่เขาประสานกรรมไม่พบนี่เขาประสานกรรม กรรมเก่าที่มีอยู่แล้วเขาหายไปเรื่อยๆมันก็เบิดมันก็อ่อนลงบ่ล่ะสร้างบุญใหม่ไปเลยนั่น เขาทั้งผลนิพพานได้เนี่ยเพราะบุญเก่ามีบุญใหม่สร้างเพิ่มทีเดียวกรรมเก่ามีถ้าบ่สร้างกรรมใหม่กรรมเก่าก็เบิดเนี่ย นั่นน่ะ มันก็เบิดเวียนบัดแล้วเกิดพระภูมิใหม่ เป็นคนดีเป็นคนมีปัญญาเป็นคนมีทรัพย์มีสินมีเงินมีทองเป็นข้าราชการมีงานมี การทำเป็นหลักเป็นแหล่งมีหนามีตาบ่ถ้าบ่อังที่เห็นบ่ล่ะเห็นพระเจ้าหน้าแบกแต่มิดแบกแต่บกยกลงอ่อยมั่นบ่ ลงปลาทั่วเฉียวบ่ นั่นเห็นบ่มีหนามีตาบ่ ไม่ทันแล้วล่ะบ่มีปัญญาจะหาเงินหาทองคือเขานี่ มึงที่แหละนั่นเพราะผู้นั้นบ่เคยเจริญเมตตาบ่เคยนั่งภาวนา บ่เคยสวดมนต์ไหว้พระแล้วก็บ่เคยกินเคยทานไว้เกิดมากับพ่อปณีเฮาเห็นบ่ เกิดมาพ่อปณีละยังวะเกิดมาหยังบ่นะ เกิดมาหากินไปซื้อบ่นะ บ่ได้เกิดมาสร้างบุญมานะคิดบ่ฮอดเลยบัดนี้เกิดมาหากินไปซื้อบ่นะหากินตามฮอดมือตายบ่นะนั่น บางทีน่ะตายแล้วสร้างหัวมันบ่ไว้อีกแล้ว บ่สร้างแล้วเนาะ นะ กรรมมันมี บุญมันมีนะจังพาเขาไปตามบุญเลยบัดเห็นว่าเกิดมาในผมเฮามีทั้งสุขทั้งทุกข์เต็มหน่อย กับลูกผัวกับมากินเรา ทำได้น้ำใจเฮาเนี่ยบอกบ่ได้ก็บ่ฟังนั่นนะ กูที่กินเราประชดมึงอยู่นี่ละเนี่ยนะมึงห้ามกูให้กินมานั่นนะ <laughs> นะ มันเป็นนั่นทำลายน้ำใจกันมัน กินเฮาบ่ต้องทำลายเจริญเมตตาก็ไป บ่ต้องไปขวางกับเจ้าจากกินเฮาตรวจมนต์พระเจริญเมตตาให้เด้อถ้าเฮามีกรรมมีเวรสัญญาเนี่ยให้รับบุญซะแต่นี้กรรมชิ้นนี้ต่อกันพบได้ชาติได้ก็ อย่าได้จองกรรมจองเวรเลิกอาฆาตพยาบาทก็ขออโหสิกรรมให้ ที่เป็นเจ้ากรรมนายเวรนอนไปมาไปมาผัวเลิกกินเหล้าก็มี นั่นพอได้รับเมตตาจากเฮาบุญจากเฮาเลิกกินเหล้าเลยกลายเป็นคนดีเลยนั่นมันมีนะนี่นะ ช่วงละวิบากกรรมมันเบิดต่อกัน ก็เลยกลับผัวเลยกลับเป็นคนดีบัดทำมาหากินบ่ทำได้น้ำใจลูกเนี่ยนะ พอมันสิ้นกรรมต่อกันแล้วนะ ช่วงนี้วิบากกรรมมันตามสนองกันนะ ก็เลยเป็นครัวขาดพยาบาทกันนะเนี่ย เพราะมันครูนอนนี่ครัวขาดพยาบาทเด่นนี่นะนอนอยู่แต่มันทำลายน้ำใจกันเนี่ยมันเนาะ เห็นว่าร่างกายเป็นคู่นอนเฉยๆแต่จิตใจนี่มันทำลายกันนะ เห็นว่าล่ะตายแหละตั้งคนตั้งไฟตั้งเผาเห็นว่าล่ะนั่นเป็นแค่คู่นอนมันไม่ได้เกิดมาสร้างบุญเกิดมาแค่ หาอยู่หากินแล้วก็ชดใช้กรรมกันไปกัน